มีฟันห่างแบบหนึ่งที่จัดยังไงก็ไม่ชิดค่ะ หรือถึงชิดก็อาจจะดูไม่สวย ฟันแบบนั้นคือฟันที่รูปร่างเล็กเกินไปค่ะ ส่วนมากก็จะเกิดที่ซี่ข้างแบบเนี้ยเขาจะเรียกว่า peg shape หรือภาษาไทยเขาก็จะเรียกกันว่าแบบฟันเม็ดข้าวโพด เห็นปะเขาตัวจิ๋วๆแบบนี้เลย นึกภาพนะถึงเราดึงชิดมา มันก็จะดูไม่สวยอยู่ดี เพราะว่าฟันมันดูไม่สมมาตรกัน หรือบางคนที่เป็นมากๆเข้าอะฟันซี่เนี้ยก็คือหายไปเลย ข้างเนี้ยคือยังมีอยู่นะคะ แต่ว่าข้างเนี้ยหายไปเลย กลายเป็นซี่เขี้ยวแหลมๆไปเลยเห็นปะนั่นก็มีเคสหนึ่งที่ซี่ข้างเขาหายไปเลยนะ แล้วก็กลายเป็นซี่เขี้ยวทั้งสองข้างแทน จัดดึงชิดสุดแล้วเป็นยังไงเดี๋ยวเอาให้ดูนะ เนี่ยพอดึงชิดแล้วมันจะชิดได้แต่ตรงโคนฟันตรงเนี้ย ตรงปลายตรงเนี้ยที่มันเป็นที่รูปร่างฟันมันค่อนข้างสอบเข้า เพราะว่ามันเป็นซี่เขี้ยวเนี่ย มันก็จะมีรูเกิดขึ้นมาได้ แบบเนี้ยคือทำยังไงให้ชิดได้ไหม คือจะบอกว่าทำด้วยการจัดฟันไม่ได้นะ เคปีกว่ามันก็ชิดเต็มขึ้นดีขึ้นประมาณนี้แล้วนะคะ ถ้าบางคนไม่ซีเรียสดึงชิดประมาณนี้จบไหมจบได้เหมือนกันนะ แต่บางคนนะรูปร่างเขี้ยวเขาแหลมแบบนี้มันก็จะเห็นเป็นรูชัดกว่านี้นะคะ ก็จะต้องแก้ต่อไปโดยการเติมให้เป็นรูปร่างที่ถูกต้อง ถ้าเราไม่มีฟันข้างนะคะ ก็จะแก้รูปร่างของฟันเขี้ยวที่ชิดแล้วเนี่ยให้เป็นรูปแบบของฟันข้างแทนแบบนี้ เห็นป้ามันก็จะดูเต็มขึ้น ตรงนี้จะลดความสอบลงเป็นฟันที่ดูเต็มลงมาจนถึงตรงปลาย แต่ถ้าเราเป็นเคสที่ฟันข้างเราซี่เล็กเกินไปอะค่ะ เราก็ต้องปรับทั้งรูปร่างแล้วก็ขนาดเพิ่มความกว้างนะคะ ให้ได้สัดส่วนพอเหมาะกับฟันซี่อื่นๆ เวลายิ้มโดยรวมจะได้ดูสวย คือการเติมรูปร่างของซี่เนี่ยให้มันเต็มขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็น composite veneer หรือว่าเป็นการทำครอบฟันขึ้นมา ก็ถ้าใครมีปัญหาฟันห่างแบบนี้นะคะ ก็ลองไปปรึกษาทันตแพทย์ดูค่ะ ว่าของเราต้องจัดแก้ไหมหรือว่าสามารถก่อเป็นรูปร่างขึ้นมาเพื่อแก้ไขการห่างได้เลยค่ะ ก็เช่นเดิมนะ ถ้าเกิดใครอยากมาทำที่ Toothluck ก็ยินดีนะคะ สามารถมาได้ทั้งสองสาขาเลย สาขาขอนแก่นปากซอยรแปดสาขากรุงเทพนนท์ติด เอ็ม อาร์ ที แยกติวานนท์ทางออกสามค่ะ ใครสะดวกบ้านเที่ยวทักน้องแอดมินได้เลยนะคะนี่ก็ไปแล้วนะคะ ฟันมีปัญหามาปรึกษาที่ Toothluck กันนะคะ บ๊ายบายค่ะ